5 อย่างที่ไม่ทำแล้วชีวิตจะดีขึ้น เคยมีครับ เราพยายามทำอะไรเพิ่มอยู่ตลอด พยายามหาเคล็ดลับ พยายามเรียนรู้ พยายามพัฒนาตนเอง จนลืมไปว่า บางทีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ได้เริ่มจากสิ่งที่ทำเพิ่ม แต่อาจเริ่มจากสิ่งที่เราควรหยุดทำบางอย่าง วันนี้ผมอยากชวนคุณมาฟัง 5 อย่างง่ายๆ ที่ถ้าคุณไม่ทำแล้ว คุณอาจค้นพบว่า ชีวิตคุณเบาขึ้น ใจคุณสงบขึ้น และคุณจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงมากกว่าเดิม 1. เลิกเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่น โลกโซเชียลทำให้เรารู้สึกว่า ทุกคนกำลังไปได้ดี ยกเว้นตัวเรา คนอื่นมีรถใหม่ มีแฟนดี มีชีวิตมั่นคง แล้วเราล่ะ ทำไมยังย่ำอยู่ที่เดิม ความจริงคือ ทุกคนมีนาฬิกาชีวิตเป็นของตนเอง ช่วงเวลาของเราอาจยังไม่ใช่ตอนนี้ แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่มีเวลานั้น เลิกเปรียบเทียบไม่ใช่เพราะเราไม่ดี แต่เพราะมันคือการปล้นความภูมิใจในตนเอง จงใช้พลังนั้นกลับมามองตัวเอง มองเห็นความพยายามในทุกก้าว คุณจะรู้ว่าคุณมีค่ามากกว่าที่คุณคิด ยกตัวอย่าง หญิงสาวที่เคยเปรียบเทียบชีวิตตนเองกับเพื่อนร่วมรุ่นตลอด จนเครียด เสียสุขภาพจิต แต่พอหยุดเปรียบเทียบ เธอกลับเห็นเส้นทางของตัวเองชัดขึ้น และพบว่าตัวเองก็ไปได้ดีเพียงแค่คนละเส้นทางกับคนอื่นเท่านั้น 2. เลิกโทษโชคชะตา และหันมารับผิดชอบชีวิตตัวเอง คนจำนวนมากใช้ชีวิตแบบติดกับ พูดว่า ฉันมันดวงไม่ดี เกิดมาจนมันก็ต้องจน คนอื่นเขาโชคดีไง แต่คุณรู้ไหม ทุกครั้งที่คุณโทษโชคชะตา คุณกำลังยกพลังในชีวิตไปให้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ จงเปลี่ยนคำว่า ทำไมชีวิตฉันเป็นแบบนี้ เป็นคำว่า แล้วฉันจะทำอะไรกับมันได้บ้าง รับผิดชอบไม่ใช่การโทษตัวเอง แต่คือการบอกว่า ฉันยังมีสิทธิ์เปลี่ยนแปลง ยกตัวอย่าง ชายคนหนึ่งเคยเป็นหนี้มหาศาลเพราะความประมาท เขาเคยโทษทุกอย่าง ทั้งระบบ ทั้งครอบครัว แต่วันหนึ่ง เขาลุกขึ้นมาบอกตัวเองว่า ถ้าจะเจ๊ง ก็ขอให้เป็นเพราะฉันพยายามแล้วจริงๆ และเขาก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้ 3. เลิกพยายามทำให้ทุกคนพอใจ คนที่พยายามทำให้ทุกคนรัก มักเป็นคนที่หลงลืมตัวเองมากที่สุด ไม่มีใครบนโลกนี้ที่จะถูกใจคนทุกคนได้ ต่อให้คุณดีแค่ไหนก็จะมีบางคนที่ไม่ชอบคุณอยู่ดี แล้วคุณจะยอมหล่นตัวตนของคุณ เพื่อจะไปยืนอยู่ในสายตาคนที่ไม่เห็นค่าคุณไปทำไม จงเลือกเป็นคนดี มากกว่าจะเป็นคนที่ถูกใจคนอื่นไปทั่ว ยกตัวอย่างเช่น หญิงสาวที่เลิกพยายามเป็นคนเรียบร้อยเพื่อให้แฟนพอใจ แล้วเขาก็เลิกกับเธออยู่ดี แต่เมื่อเธอกลับมาเป็นตัวเอง เธอกลับเจอคนที่รักเธอในแบบที่เธอเป็น 4. เลิกผัดวันประกันพรุ่ง ไว้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยทำ ขอเล่นโทรศัพท์อีก5 นาที ยังไม่พร้อมหรอก นี่คือคำพูดที่ขโมยอนาคตที่ดีที่สุดของคุณไปอย่างเงียบๆ ความฝันใหญ่ไม่ต้องการคนที่เก่งที่สุด แต่ต้องการคนที่เริ่มลงมือแม้ยังไม่พร้อมที่สุด คุณไม่ต้องเริ่มให้สมบูรณ์ แต่คุณต้องเริ่มให้ได้ ยกตัวอย่างเช่น ชายคนหนึ่งฝันอยากเขียนหนังสือ แต่ผลัดวันมาเรื่อยมา3 ปี จนวันหนึ่ง เขาเริ่มเขียนแค่วันละหนึ่งหน้า ผ่านไป6 เดือน เขาเขียนจบเล่ม และมันกลายเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเขา 5. เลิกอยู่ในอดีต หรือกังวลกับอนาคตมากเกินไป ถ้าตอนนั้นฉันเลือกอีกทาง ถ้าอนาคตมันแย่ล่ะ ความคิดแบบนี้ทำให้เราไม่เคยมีความสุขกับตอนนี้ คนที่หมกมุ่นกับอดีต มักจมอยู่กับความเสียใจ คนที่กังวลอนาคตมักเต็มไปด้วยความกลัว แล้วเราจะใช้ชีวิตได้อย่างไร ถ้าเราไม่เคยอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง จงหายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า ตอนนี้แหละคือชีวิตจริง แล้วคุณจะเริ่มรู้สึกถึงพลังเล็กๆ ที่กำลังเกิดขึ้นในใจ ยกตัวอย่างเช่น หญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง ใช้เวลา10 ปีเสียดายการหย่าร้าง และอีก10 ปีกลัวจะไม่มีใครรัก แต่เมื่อเธอกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เธอกลับค้นพบเสน่ห์ของตัวเอง และสร้างชีวิตใหม่ได้ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าเดิม หลายคนกำลังพยายามเพิ่มสิ่งต่างๆ แต่บางทีสิ่งที่คุณควรเริ่มไม่ใช่การเพิ่ม แต่อาจเป็นการปล่อยสิ่งที่ไม่ควรมีในชีวิตอีกต่อไป หยุดเปรียบเทียบ หยุดโทษโชคชะตา หยุดทำให้ทุกคนพอใจ หยุดผัดวัน หยุดยึดอดีตหรือกลัวอนาคต แล้วคุณจะรู้ว่า การไม่ทำบางอย่างคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ อย่ารอให้ชีวิตบีบให้เปลี่ยน แต่จงเลือกเปลี่ยนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยสติ และศรัทธาในตนเอง และเมื่อคุณเริ่มหยุด คุณจะเริ่มเห็นทาง